เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ผมนายชัชวาล มานพ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนธนาคารออมสิน ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1ผมได้รับผิดชอบหน้าที่ในการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมฟุตบอล 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมได้จัดทำแผนการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องฟุตบอล หน่วยย่อยที่ 7 เรื่องการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยการใช้อุปกรณ์ ในการเล่นกีฬาฟุตบอลเบื้องต้น เนื่องจากว่าเนื้อหาในหน่วยของการจัดการเรียนรู้ นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกทักษะความคล่องแคล่วในการเล่นกีฬาฟุตบอล และนักเรียนส่วนมากยังขาดทักษะในการเชื่อมโยงความรู้กับชีวิตประจำวัน นักเรียนไม่สามารถนำความรู้มาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ ปัญหาดังกล่าว อาจจะเกิดจากการที่นักเรียนยังขาดประสบการณ์ และการลงมือปฏิบัติจริง ในสถานการณ์จริง นอกจากนี้ ความแตกต่างทางด้านการเรียนรู้ระหว่างบุคคลยังเป็นอีกปัญหาหนึ่งทำให้นักเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนนั้นๆ ขาดทักษะกระบวนการการทำงานเป็นทีม เพราะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้เรียนด้วยกันน้อย ดังนั้นผมจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นกระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ หน่วยที่ 1 เรื่องการฝึกทักษะความคล่องแคล่ว ในการเล่นกีฬาฟุตบอลเบื้องต้น โดยใช้รูปแบบการสอนพละศึกษา 5 ขั้นตอน ซึ่งเป็นแนวคิดและหลักการสอนพละศึกษาที่มุ่งพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคม และทักษะ ที่เป็นกระบวนการต่อเนื่องสัมพันธ์กัน ส่งเสริมซึ่งกันและกันโดยตลอด ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นนำ อบอุ่นร่างกาย ในขั้นตอนนี้ผมและนักเรียนก็จะร่วมกันตรวจเช็คความพร้อมของผู้เรียนและสมาชิกในห้องเรียน โดยการให้นักเรียนวอร์มร่างกายผ่านการเล่นเกม OX ซึ่งเป็นการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวของร่างกายผ่านการใช้อุปกรณ์ หลังจากนั้นก็จะทำการแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ และมอบหมายบทบาทหน้าที่ให้กับนักเรียนในแต่ละกลุ่มแต่ละบุคคล ขั้นที่ 2 ขั้นอธิบายและสาธิต ผมก็จะใช้คำถามกระตุ้นความคิด เพื่อร่วมกันอภิปราย และให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และทบทวนความรู้จากสิ่งที่เรียนมา เช่น ม้ากระโดด มาร์กเกอร์ กรวย บันไดลิง และวงกลม มีวิธีการเล่นแบบใด จากนั้นผมก็จะยกตัวอย่างและให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายและสาธิต ขั้นที่ 3 ขั้นการฝึกปฏิบัติ การฝึกทักษะ ในส่วนนี้ผมก็จะมอบหมายให้นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่ม ร่วมกันออกแบบฝึกความคล่องแคล่วของตนเอง โดยที่ครูกำหนดให้เวลา 10 นาที ซึ่งในขณะที่นักเรียนฝึกปฏิบัติ ครูเน้นย้ำการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นให้มีจิตสาธารณะ และมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน โดยระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ครูก็จะคอยให้ความร่วมมือและให้คำปรึกษา และกระตุ้นเพื่อให้นักเรียนตื่นตัว ขั้นที่ 4 ขั้นนำไปใช้ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มเรียบร้อยแล้ว แต่ละกลุ่มก็จะออกมานำเสนอผลงานกลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน 5 นาที จากนั้นครูบันทึก และกล่าวชื่นชมนักเรียน เมื่อเสร็จทุกกลุ่มนักเรียนและครูร่วมกันสรุป ขั้นที่ 5 ขั้นสรุปผล ในขั้นนี้ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปบทเรียนและอภิปรายความรู้ถึงสิ่งที่ทำให้เราในชั่วโมงนี้ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็น ช่วยกันสรุปความรู้จากการทำกิจกรรมกลุ่ม และถามคำถามเพื่อให้นักเรียนไปแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เมื่อจบจากการจัดการเรียนรู้ ผมก็จะมีการบันทึกหลังแผน สรุปบันทึกการทำกิจกรรมกลุ่ม และการทำงานของนักเรียนแต่ละกลุ่ม เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนของตนเองให้ดียิ่งขึ้น ผลที่ได้จากการริเริ่มพัฒนานักเรียนโรงเรียนธนาคารออมสิน ที่เรียนในรายวิชาเพิ่มเติมฟุตบอล 2 โดยใช้รูปแบบการสอนพละศึกษา 5 ขั้นตอน ผลปรากฏว่านักเรียนมีผลการเรียน กระบวนการคิดจินตนาการ เพิ่มขึ้นเกิดทักษะกระบวนการทำงานเป็นทีม และมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้เรียนด้วยกันเอง อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม ดังนั้นในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนสอนได้ที่ตั้งเอาไว้ ความคาดหวังในการจัดการเรียนการสอนในครั้งถัดไป คือผู้เรียนมีทักษะกระบวนการทางพละศึกษาที่ดีขึ้น และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน ซึ่งตัวกระผมได้ทุ่มเทเสียสละเวลาเพื่อพัฒนาให้กับนักเรียนและนักฟุตบอลของโรงเรียน ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ และสนับสนุนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในระดับต่างๆ เช่น ส่งเข้าร่วมการแข่งขันระดับโรงเรียน อำเภอ จังหวัด ภาค ประเทศ จนได้รับรางวัลมากมาย เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง และก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้สอนครับ ขอบคุณครับ